อ้าวไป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  อันนี้ อันนี้รองเท้าใครอ่ะ ของใคร ของหนูบอก
น้องพลอย
ของน้องพลอยบอก กระเป๋า รองเท้า
ใครมาใครมา
ฮะ
รองเท้า
จะแป๊บนึง แป๊บนึง
มาดีจ้าหรือยังมาดีจ้ายายหรือยัง มาดีจ้ายายยัง มาดีจ้ายายยัง
ใส่พัดลม โอ้ แต่งตัวมาดแมนมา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 โอ้มาเฮ็ดพี่เดี๋ยวยายสิเห็นแล้วเห็นผู้ร้องเด้ออ่ะอยากเต้นเด้ออ่ะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมน เอาโอ้แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่พูดพะโล เพราะอายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไฮให้น้อ
อืมหุ่นเขามาจุบอยู่หุ่นอ่ะ
โอ้ โอ้ละนาย ลืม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 หุดสิบลืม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 หุดสิบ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  ลืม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 หุดสิบลืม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 หุดสิบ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 
ลูกสาวแม่ยกมือขึ้น
เดี๋ยวเปิด เออ เออ
ใคร
จริงๆแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอเอ้แม่ว่าแม่ว่าแม่ว่า
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
อุ้ย โอ้ยหมองอยู่ เอามันมีหมองอยู่อยู่ ว้า พี่ดอก ตกเด้อพี่ดอกตกเด้อพี่ดอกสิตก เด้อ อันนี้ใครเนี่ย ใคร อันนี้เออใคร ใครนี่ใคร ใคร
<laughs> หยอกเขา
โอ้ยเอามือนั่น
ขอโทษยัง
ขอโทษก่อนจ้า อ่ะขอโทษแม่ยัง จ้า โอ๊ยเน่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 ขอโทษเลยขอโทษแม่
อยากหยอก
อืมไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะแม่เจ็บแม่เจ็บ อืมแม่เจ็บแม่เจ็บเป่าให้แม่เลยเป่าให้แม่เลยนี่เนี่ยใครตีนี่เป่าให้แม่เลยนี่เป่าเลยเป่าเลยเป่าหน้า โอ้ ขอโทษเลยขอโทษหรือยัง